เหมือน feel คุณแบมยืนคุยกับจิมมี่แล้วทอมมี่เดินผ่านแล้วแบบผมชื่อทอมมี่นะครับ <chuckles>
เออใช่อ๋อเออ แบบ ตลกอ่ะ ตลกมากไม่แล้วทีนี้ก็เออตอนจิมมี่ทอมมี่ก็เหมือนเออคือทอมมี่พี่ทอมเขามาเพราะว่าครูก้าเขาจะสอน acting ในเจมด้วยอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะเขาก็เลยเออไปใช้ห้องแบบก็ก็ก็แล้วแต่ก็ไม่ไปกวนก็มานั่งข้างนอกแบบก็มานั่งคุยกับเรื่องงานกับพี่ออฟอะไรอย่างงี้แต่พี่ออฟก็แบบเออดู vlog อะไรอย่างเงี้ยก็บอกเออดูด้วยกันอะไรประมาณนี้ เออก็ได้ได้ดูจากคอมพี่ออฟเห็นพี่ออฟเขานั่งแก้งานอะไรอยู่ใช่ไหม ก็แบบ ก็ก็มาดูกันแล้วทีเนี้ยไอ้ จิมมี่อะมา เออจิมมี่มาแล้วเขาก็แบบก็จิมมี่อ่ะก็เดินไปเดินมาเสร็จก็มานั่งข้างพี่ออฟก็คือตรงข้ามแบบเยื้องๆกับแบบนิดหน่อยพอดีอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็คือแบมอ่ะก็กลัวจิมมี่อ่ะอึดอัดว่าเขาไม่รู้จักแบมเพราะแบมไม่เคยเจอจิมมี่แบบอย่างเงี้ยมาก่อน แบมก็แบบกลัวน้องอึดอัดอะไรอย่างเงี้ยแบมก็เลยแบมจำได้ว่าจิมมี่อ่ะเคยเล่นเกมเกมนึงแบบเขาโพสต์ทวิตไว้นานแล้ว แล้วมีคนอ่ะรีทวิตมาแต่แบมมาบังเอิญแบบเล่นเกมนั้นพอดีก็เลยบอกเออเห็นเคยโพสต์ถึงเกมนั้นพี่อย่าเล่นด้วยนะอะไรอย่างเงี้ยเมื่อก่อนตอนเด็กๆอะไรอย่างเงี้ยเกมเก่ามากเขาบอกจริงเหรอพี่ แบมก็แบบพอจิมมี่เขาก็ชวนคุยเรื่องเกมคือบังเอิญแบมแบบไปเล่นเกมกับเพื่อนเพื่อนผู้ชายมีกลุ่มเล่นเกมอะไรเงี้ยแล้วแบมกับจิมมี่อ่ะเล่นเกมเหมือนกันหมดเลยหมดเลยอะไรอย่างเงี้ยที่ผ่านมาก็เลยคุยกันอะไรเงี้ยแล้วปรากฏว่าจิมมี่เป็นน้องมหาลัยเรียนมเกษตรเหมือนกันคณะเดียวกันสาขาเดียวกันทำให้ เออมันเลยมีเรื่องคุยแบบเรียนเอกเดียวกันด้วยอะไรประมาณเนี้ยค่ะก็ก็คุยกันเรื่องเรียนอะไรอย่างเงี้ยอ๋ออ๋อเออวิชานั้นเนาะอะไรอย่างเงี้ยเออเนาะเนาะอะไรอย่างเงี้ยก็ก็คุยกันนานมากคือจิมมี่คุยแบบแปลว่าคิดในใจเออมันคงรู้จักกูอะ เออ <laughs> เข้าใจไหมแปลว่า เออมันรู้จักกูแน่นอนไม่งั้นมันไม่คุยเยอะกับกูขนาดนี้หรอกแล้วแบบบางทีนางก็เป็นคนชวนคุยด้วยนะเออผมผมเล่นผมทำนู่นผมทำนี่ผมทำนั่นจิมมี่โหจิมมี่คุยเยอะมากแล้วแบบก็นั่งคุยกับจิมมี่นานมากแล้วคุยสนุกไงก็คุยไปเรื่อยแบมก็เป็นคนที่คุยไปเรื่อยคนหนึ่งจิมมี่ก็น่าจะเป็นคนเหมือนกันแบบแนวนี้เหมือนกันเลยอะค่ะแล้วเสร็จแล้วเขาก็พี่ทอมก็เดินมาเออประมาณว่า
คงรู้จัก
กลับย่างอะไรอย่างเงี้ยเออ เหมือนเขาจะกลับจะกลับพร้อมกันเพราะว่าจิมมี่มาถึงยังไม่ทำเลยเลยบอกพี่ทอมกลับกลับย่างกลับด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยเออ ก็อ๋อโอเคมารับกันหรือเปล่าอะไรอย่างงี้เออ เขาก็คุยก็แบบสนิทกันเนาะทุ Mii2 ใช่ไหมคะเขาก็ คุยคุยกันอะไรเงี้ยเออเขาสนิทกันจริงๆนะคือ
ใช่
คือเขาก็จับไหล่คุยกันอะไรอย่างเงี้ยก็ก็คุยคุยไปก็เออตกสุดท้ายสุดท้ายก็จะกลับพร้อมกันแล้ว แต่แล้วก็ก็ลุกเออเหมือนลุกแบบ ลุกยืนอ่ะพอเขาจะกลับใช่ป่ะแล้วก็ลุกเออก็บอกเออบ๊ายบายจิมมี่อะไรอย่างเงี้ยแล้วจิมมี่หันมาเออพี่ว่าแต่พี่ชื่ออะไรนะผมยังไม่รู้จักชื่อพี่เลย <laughs> ไอ้บ้ามันก็
โบบะเวอร์กองนี้
ขำแล้วพี่ออฟก็บอกว่าพี่แบมไงเขาเป็นนักเขียนเนี่ยพี่เป็นเขาเป็นนักเขียนเออแล้วเสียงพี่ออฟใช่ไหมพี่แบมไงเป็นนักเขียนจิมมี่อ๋อหวัดดีครับผมจิมมี่นะครับแล้วจิมมี่ไม่ได้แค่หวัดดีอย่างเดียวนะทุกคนเขายื่นมือมา shake hand ด้วย แล้ว
<laughs> โอ้ยนึก
สอง
เช็คแฮน
ภาพออกเลยอ่ะ
มืออ่ะยื่นสองมือมาอ๋อผมจิมมี่แล้วกูก็แบบอะไรวะกูต้องทำไงแล้วคือแบมอ่ะมือก็ว่างอยู่พอดีแล้วมันเหมือนปฏิกิริยาอัตโนมัติคนจะยื่นมือมา shake hand เราเราก็ยื่นไปด้วย ใช่ไหมเขาก็เขย่ามือแบบผมจิมมี่นะครับแล้วทอมมี่ก็เดินมาอ๋อผมทอมมี่นะครับ <laughs> มาจากไหนก็ไม่รู้อีกแล้วจังหวะซิทคอมซิทคอมอีกแล้วทอมมี่ก็เดินมาอ๋อผมทอมมี่เออ
แต่เขาถามคุณแบมด้วยนี่ว่าพี่เขียนนิยายเรื่องอะไรครับ
ใช่ก็บอกเออพี่เขียนนิยายเรื่องอะไรจำไม่ได้ว่าจิมมี่หรือทอมมี่เป็นคนถามพี่เขียนนิยายเรื่องอะไรอ่ะ พี่ออก็บอกก็นี่ไงนิ่งเฮียไงทอม
นิ่งเฮียคนกลางอย่าเล่นกับนิ่งเฮีย
อย่า
เออแบบน่าจะตอบลองแกล้งตอบไปนะแบมเขียนเรื่องพี่เจตค่ะเอออะไรอย่างเงี้ยไม่คิดไม่ทันตอนนั้นงงจิมมี่เขย่ามือกูอยู่แบบ เออรับบทนางเขย่ามืออยู่แล้วทอมมี่ก็บอกว่าพี่ทอมก็บอกว่าอ๋อเหรอเอ้าเหรอพี่เหรอสวัสดีครับคือตอนแรกทอมมี่เจอกับพี่ทอมเจอกับแบบรอบหนึ่งในห้องแล้วไงที่พี่ทอมจะมาใช้ห้องแต่ว่าแบมมานั่งอยู่คือไม่ได้เพราะว่าแบมนั่งอยู่คนเดียวคือทุกคนอะเพิ่งออกไปคือสตูมันมีในห้องนั้นอะมันมีหลายประตูคือตลกมากเลยทุกอย่างมันคือซิทคอมทุกคนเดินออกไปอีกประตูหนึ่งปุ๊บพี่ทอมเปิดประตูอีกประตูหนึ่งปุ๊บก็เลยไม่เจอใครเจอแบมคนเดียวเพราะแบมยังไม่เดินออกไป เออพี่ทอมก็แบบใช้ห้องเลยครับเขานึกว่าห้องแต่งตัวผู้หญิง เออแต่จริงๆอะไม่ใช่อะ
อื ม
ที่ที่แบมคิดอย่างนั้นห้องแต่งตัวผู้หญิงเพราะว่าตอนพี่ทอมจะกลับอะพี่ทอมถามว่าอ๋อพี่เป็นนักเขียนเหรอผมนึกว่าพี่เป็นนักแสดง <laughs> ผมนึกว่าพี่เป็นนักแสดงผมเลยยังไม่ได้ทักอะไรอย่างเงี้ย เออแบบเห็นเห็นนั่งห้องอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบแล้วก็ยกมือ ไหว้สวัสดีครับพี่อะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบมันก็ขำอ่ะเออจังหวะตลกมากเลยบอกว่าเดี๋ยวไว้มีโอกาสเราค่อยคุยกันนะครับได้ขนาดนั้นจิมมี่ยังเขย่ามือกับกูอยู่
โอ้ยจิมมี่
คือคือคือเล่าแล้วเล่า
สานสัมพันธ์ชาวเกษตร
เล่าแล้วเหมือนยาวแต่ว่าจริงๆอะจังหวะมันแบบมันไปเร็วมากอะตรงเนี้ยก็แบบก็จับมือกันอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ขำเออแต่พอดีน้องเป็นน้องมหาลัยคะอืมจิมมี่ขายาวมากขายาวแบบ
คุณแบม
เออขายาวจริงๆ เออขายาวมากขายาวมากเอาเอาเอาแบบแค่แบมเนี่ยแบมนั่งอยู่แล้วพี่แม็กซ์มาคุยกับพี่อ้อมใช่ไหมแบมเงยหน้าแบมปวดคอนะอันนี้อันนี้พูดจริง ฉันฉันไม่ได้แกล้งฉันฉันสาบานฉันปวดคอจริงคือแบบแล้วนะยืนใกล้ๆอย่างเงี้ยแล้วบอกพี่แม็กนั่งได้ไหมคะปวดคอ
โอ้ยคุณแบมเอ็นดู
<laughs> คือมันแหงนอะคือมันสูงอะคือแบบแล้วถ้าเป็นจิมมี่นะจิมมี่อะคือไอตอนเขย่ามืออะมันมันไม่ต้องเงยหน้ามองน้องเพราะว่าจิมมี่อะลงบันไดไปแล้วหลายขั้น <laughs> จิมมี่ลงบันไดไปแล้วหลายขั้นเออแล้วแบบมายืนอยู่ตรงราวบันไดแล้วแล้วแบบเออเนี่ยเนี่ยโอเคคือถ้าวัดกันจริงๆเหมือนจิมมี่ต่อให้ไปแบบไปมาร้อยเซนอะ เออ
มีแต่คนบอกว่าคุณแบมเล่าได้เห็นภาพเหมาะสมกับเป็นนักเขียนมากเลยค่ะ
เอาใช่ไหมคะเอ้ยขอบคุณนะทุกคน <laughs>